ฮัลโหล hi hi ทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม MyLittlePony นะคะ และวันนี้ก็มีอีเวนต์มานะคะ ซึ่งเป็นอีเวนต์ที่เคยมาแล้วนะคะ เราก็เคยเล่นมาแล้วด้วย แล้วก็ได้รางวัลครบหมดแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าเราได้รางวัล community ของอีเวนต์นี้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูเนื้อเรื่องกันเลยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นเนาะ Trixie นะคะ เป็นตัวดำเนินเรื่อง ไหนดูซิถ้าฉันสามารถอ้าปากได้แบบนุ้ย แววตั้งสมาธิ ทำไม Trixie พูดอย่างนี้เราก็เพิ่งอ่านเนื้อเรื่องนะคะ ครั้งที่แล้วเรายังไม่เคยอ่านเนื้อเรื่องเลย แวะไม่ได้ผลเลย ฉันน่าจะรู้นะว่ามันต้องยากกว่าที่คิด ชื่อเสียงและความรุ่งเรืองของฉันแขวนอยู่บนการเรียนรู้เทคนิคมายากลใหม่นี้ เพื่อใช้ในการแสดงครั้งหน้า อันที่จริงก็ไม่ขนาดนั้นหรอก แต่ เฮ้อ ฉันว่าต้องเสียเวลาเปล่าแน่ แต่ถ้าไปร้านหนังสือสักหน่อยก็อาจเป็นประโยชน์ก็ได้เพื่อการค้นคว้า เราก็จะส่ง Trixie ไปค้นคว้าที่ร้านหนังสือนะคะ
I am the great and powerful Trixie.
อันนี้คือชุดของ Trixie ของเรานะคะ ส่งไปเลย 3 นาท
I am the great and powerful Trixie.
ี โอเค เราก็จะมาเร่งเวลากันนะคะ เรียบร้อยเสร็จแล้วได้เพชรมาด้วย1 เม็ด เฮ้ Trixie เธอกำลังอ่านอะไร สตาร์ไลท์ ทำไมจู่ๆเธอถึงมาปิดตำราเวทมนต์เพื่อการค้นคว้าของฉันแบบนี้ล่ะ ถ้าทวายไลท์รู้ เธอโดนบ่นจนหูชาแน่ ถ้าทวายไลท์รู้ว่าเธอกำลังอ่านอะไร แล้วก็หูเธอนั่นแหละที่จะชา การถ่ายเทเวทมนต์ของเซนทอร์มันอันตรายมากสุดๆเลยนะ ไม่ควรมีใครเอามันมาใช้ แต่ถ้าเราทำอย่างปลอดภัยการถ่ายเทเวทมนต์คงไม่อันตรายขนาดนั้นหรอก ยังไงซะฉันก็เป็นมืออาชีพที่มีประสบการณ์นะ แบบว่าผู้ยิ่งใหญ่ผู้ทรงพลังอะไรแบบนั้นน่ะ เฮ้อ Trixie เธอต้องให้ฉันเตือนเธอเหรอว่าเซนทอร์จอมขโมยเวทมนต์ตัวหนึ่ง เคยเกือบจะทำให้เอเควสเทรียล่มสลายด้วยวิธีการเดียวกันกับที่เธอกำลังพยายามจะใช้ในการแสดงเป๊ะเลยน่ะ ส่งสตาร์ไลท์กิมเมอร์ไปพูดคุยกับ Trixie 5 นาทีนะคะ เราก็จะเร่งเวลา โอเค เรียบร้อยได้เพชรมาอีก1 เม็ดนะคะ โอเค ฉันเข้าใจนะว่าสิ่งที่ Tirek ทำมันผิด แต่ฉันไม่ใช่ Tirek นะ ฉันคือ Trixie ผู้ยิ่งใหญ่และทรงพลัง พลัง นั่นแหละคือสิ่งที่ฉันกังวล Tirek เองตอนแรกก็เหมือนกับฉันและเธอนี่แหละ ยังเด็กและต้องการพลัง เขาทรยศทุกคนที่ห่วงใยเขา เพียงเพื่อจะได้มันมา สตาร์ไลท์เริ่มเทศนาฉันอีกแล้ว รู้แล้วฉันจะจินตนาการตัวเองรับบทตัวเอกแทนดีกว่า ฮิฮิ มาทุกคน ว้าว อันนี้เป็นอีเวนต์ระยะสั้นนะคะ ไม่ใช่อีเวนต์ระยะยาว เราก็คิดว่าเป็นอีเวนต์ระยะยาว 10 วันซะอีก อันนี้เราก็จะเล่นถึงแค่วันจันทร์ตอน 6 โมงเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครทันก็โชคดี ใครไม่ทันก็อาจจะต้องเสียเพชรเพื่อขยายเวลาเหมือนเราในอีเวนท์ที่แล้วนะคะ วิธีเล่นก็เหมือนเดิมเลย แตะที่บอสแล้วก็เก็บ sapphire นะคะ แล้วก็ค่อยไปอัปเดตพลังนะคะ อัปเกรดพลัง โอเค เล่นเหมือนเดิมเลยทุกคน วันแรกก็พยายามเล่นให้ผ่านขั้นที่1นะคะ มีของรางวัลเป็นของตกแต่งของขั้นที่1ก็เล่นง่ายๆนะคะ รางวัลขั้นที่2เป็นเพชร รางวัลขั้นที่3จะเป็นตัว Tirek นะคะ แต่ว่าของเราจะได้เป็น 30 ได้เพชร 30 เม็ดแทน แล้วผู้ช่วยนี้นะคะ เป็นเจ้าชายกับเจ้าหญิงชื่ออะไรสักอย่าง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ว้าว มีอันนี้ด้วยนะคะ มีเซอร์ไพรส์วันหยุดยังไม่สิ้นสุด ซื้อเพชร 50 เม็ดพร้อมกับ boombox ย้อนยุคแล้วรับโพนี่ย้อนยุคเป็นของขวัญ 299 นะคะ 299 บาท โอกาสได้ Twilight Sparkle ย้อนยุค 17% แอปเปิลแจ็คย้อนยุค 17 Rarity ย้อนยุค 17 แต่ตัวที่อัตราที่มีโอกาสได้น้อยก็มีเรนโบว์แดชกับพิงกี้พายย้อนยุคนะคะ อยากรู้เหมือนกันว่าเราจะได้ตัวอะไร แต่ก็ไม่รู้สิ จะเติมดีไหม ทุกคนมาแล้วนะคะ เนี่ยองครักษ์ปราสาทเซนทอร์ก็มาลดราคา มีราชาวอลแรกด้วย แล้วก็มีเจ้าชายสกอร์แปนนะคะ ลดเหลือ 560 ราชินีเฮดอนลด 20% เหลือ 480 เป็นผู้ช่วย แล้วก็มีผู้เฒ่าเซนแดกนะคะ ก็ตามนี้ถ้าใครอยากซื้อส่วนตัวเราไม่ได้สนใจนะคะ เราก็จะเล่นไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราได้ตัว Tirek ไปแล้ว จำไม่ได้ว่าบ้านอยู่หลังไหน อ๋อ บ้านจำไม่ยากเลย บ้านหลังนี้นะคะ ปราสาทเซนทอร์ ได้หนุ่มน้อย Tirek นะคะ เป็นรางวัล นี่ รูปร่างน่าเกลียดแบบนี้เลยนะคะ ใครที่ยังไม่ผ่านครั้งที่แล้วก็เล่นรอบนี้ให้ผ่านนะคะ ส่วนเราก็ชิวๆเข้ามากดเล่นเพื่อสะสมเพชรและของตกแต่งนะคะ ของตกแต่งเราไม่แน่ใจว่าวางหรือยัง เดี๋ยวเราไปดูนะคะ นี่ไงของตกแต่งเราเจอแล้วนะคะ ชื่อว่าถ้ำฤาษี นี่นะคะ ใช้พื้นที่ 3x3 นะคะ เดี๋ยวเราจะวางให้ดูตรงนี้ นี่ ก็สวยดีนะคะ ของตกแต่งชิ้นนี้ เราก็ ไม่ค่อยอะไรมาก เพราะว่าเราผ่านหมดแล้ว มันก็ได้แค่เพชรนะคะ 50 เม็ดสำหรับเรา เพราะว่าเราผ่านไปหมดแล้ว แล้วก็อีเวนต์นี้ก็ไม่มีให้แข่ง community แต่อย่างใดนะคะ เพื่อนๆก็เล่นไปเลยสบายๆ ใครที่ยังไม่เคยได้รางวัลก็ต้องอดทนหน่อยนะ 3 วัน ก็ตามนี้ แล้วก็วันนี้เราเปิดหีบได้ป้าฮอลิเดย์มานะคะ ว้าว มีบ้านด้วย ได้สร้างบ้าน โอเค ใช้เวลา 30 นาทีนะคะ สร้างบ้านป้าฮอลิเดย์ ก็เดี๋ยวเรามาอัพคลิปใหม่อีกทีก็วันจันทร์เลยนะคะ ส่วนวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์นี้เพื่อนๆก็สู้ๆนะคะ รีบเล่นให้ผ่านนะ เราแนะนำให้เข้าเกมทุก2ชั่วโมงนะคะ จะได้ไม่พลาดรางวัลเนาะ แล้วก็นอนให้เต็มที่ แต่ว่าอย่านอนเยอะเกินนะคะ เดี๋ยวลืมมากด โอเค ไว้เจอกันใหม่วันจันทร์นะคะ บ๊ายบาย